ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักครับแล้วก็แน่นอนครับพบกับรายการบ้านแสนรักทีไรก็จะได้พบกับของสวยๆงามๆเรื่องการตกแต่งภายในนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของแง่คิดมุมมองของแขกรับเชิญที่เราพยายามที่จะนำเสนอคุณผู้ชมด้วยอย่างน้อยก็เป็นมุมมองให้คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการตกแต่งบ้านแสนรักของท่านได้นะครับผม ขออนุญาตคุณผู้ชมแนะนำแขกรับเชิญเราก่อนแล้วกันฮะสำหรับท่านแรกนั้น อาจารย์สุมิตรงาบุรงนะครับทางด้าน มัณฑนากรนะครับส่วนท่านที่สองนั้น รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินแหละครับอันนี้เป็นทางด้านวิศวกรนะครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนแล้วกันสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยนะ ผมมี topic หัวข้อที่จะ ตั้งขึ้นมาไว้ให้อาจารย์สนทนาด้วยกันนะครับหลังจากที่ชมวิทยาแล้ว Modern Retro นะครับคือ Modern ด้วยแล้วมันก็จะมี Retro ผสมอยู่ด้วยนะครับครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมขอคุณผู้ชมไปชมวิทยาสวยๆแล้วกันนะครับสำหรับวิทยา ช่วงของ talk นะครับช่วง talk เนี่ยเรามีวิทยาที่จะพาคุณผู้ชมไปชม ล็อบบี้โรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมของ Galleria 10 Hotel Bangkok สุขุมวิท 10 นี่เองละครับนะฮะไปชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับชมวิทยาสวยๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังกิมมิคของ ความคิดที่แตกต่างแล้วก็ harmony หรือประสานกลมกลืนกันได้ไปที่อาจารย์สุมิตรก่อน
ครับผม ก็จากที่ได้ดูนะครับ
ครับ
ในเราจะเหมือนกับรู้สึกคุ้นๆ
ฮะ
คุ้นๆครับเรื่องของสีแล้วก็ลวดลายที่เรา
อ่า
แล้วก็บรรยากาศที่เราเคยคุ้นในสมัย ประมาณยุค 70s
ฮะ
นะฮะยุค 70s เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา นึกถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะนึกถึงภาพที่เป็นเรื่องของสีสัน
ฮะ
เป็นเรื่องของรูปทรงที่เป็นเรื่องลวดลายกราฟิก
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น pattern ของวอลเปเปอร์
ฮะ
เรื่องของวัสดุที่ใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ
เช่น หนัง
ฮะ
นะครับหนังเทียมหรือจะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะต่างๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอมาเห็นภาพนี้แล้วโอ้โหแบบ <laughs> นึกถึงยุคนั้นเหมือนกัน
ฮะฮะ
นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อเข้ามาในส่วนของล็อบบี้จะเห็นเรื่อง
ครับ
ตั้งแต่ directory ในส่วนที่เป็นคล้ายๆแท่น
ครับ
นะครับก็จะมีลวดลายกราฟิกที่ประกอบกันอยู่
อืม
ในส่วนบรรยากาศภาพรวมๆนี่เรื่องของสีสันนะครับจะเห็นได้ชัดอย่างเช่นที่บริเวณ front desk
ฮะฮะฮะ
นะครับตรงนั้นนี่เป็นโอ้โหสีชัดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับการ mix เอายุคสมัยปัจจุบัน
ครับ
หรือ modern เนี่ยนะครับเข้ามารวมกันครับ
ฮะ อ่าใช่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 อาจารย์สุพจน์นะฮะอาจารย์ใน
ในยุคนั้น ครับผม
ครับผมก็จะว่า
ฐานะเป็นวิศวกร
ประเด็นที่เรียกว่า modern ในความเข้าใจของผมแล้วกันนะฮะ
ฮ่า
ก็คือการใช้เรื่องแสงสีเราเห็นว่าการใช้
ฮะ
หลอดไฟที่ใช้คำว่า LED นะ
ครับครับครับ
ตกแต่งไปทั่วเลยทั้งบันไดทั้งอะไร
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะเป็นเหมือนกับ ในสภาพปัจจุบันที่เรานิยมใช้
ฮะใช่ครับฮะ
ไฟตัวนี้นะครับในการตกแต่งทั่วไป ในผสมผสานนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราดูผมมองด้านโครงสร้างเนี่ยพอดีซอย10นี่คุ้นเคยเข้าไปบ่อยจะเป็นซอยแคบนะครับ
ฮะ ฮะฮะใช่ครับ
ก็จะเป็นข้อจำกัดของอาคารหลังนี้ที่จะ
ครับ
สูงไม่เกิน23เมตรนะครับ
อืมใช่ครับ
ก็จะทำให้ล็อบบี้เนี่ยเราทำให้มันสูงมากไม่ได้เพราะจะเสียพื้นที่
ครับ อ่าใช่
ใช้สอยหรือพื้นที่ห้องนะครับก็ทำให้
ใช่
อาจจะเตี้ยนิดหนึ่งทำให้จะรู้สึกอึดอัดแต่ก็ได้สเปซอื่นๆนะครับเห็นว่าช่วงเสาเนี่ยเขาจะ
ครับ ครับ
ถ้าในทางวิศวกรรมจะประมาณ10เมตรนะห่างกันเนี่ย
ฮะ
ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้งานตกแต่งอาจจะ ไม่ได้แกรนมากแต่ก็ทำให้เห็นภาพที่อาจารย์ว่าเขาก็ใช้สีใช้อะไรเข้าไปช่วยนะครับ
ครับ ครับ
ในทางวิศวกรรมก็เลยมีข้อจำกัดด้านโครงสร้าง
อืม
แต่ที่เห็นด้านแสงก็คือเรื่องไฟนะครับเอา LED มาใช้
ฮะใช่ครับ ฮะ
เยอะค่อนข้างเยอะมากครับผม
ฮะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับวิทยาสวยๆอีกแล้วครับในช่วงวิสิตนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เดลักชิลนะฮะเดลักชิลที่แกลเลอเรีย10 Hotel Bangkok สุขุมวิท10นี่แหละครับนะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ TPI วันนี้รับของสมนาคุณพิเศษ 2 ต่อ ต่อที่ 1 เมื่อซื้อปุ๋ยอินทรีย์ TPI ชนิดใดก็ได้ หรือน้ำส้มควันไม้ขนาด 1 ลิตร ครบ 2 ถุงรับฟรี น้ำแร่ TPI 600 มิลลิลิตร 1 ขวด หรือซื้อปุ๋ย TPI ขนาด 5 ลิตร 1 ถุง รับฟรีน้ำแร่ TPI 1.5 ลิตร 2 ขวด หรือซื้อปุ๋ย TPI ขนาด 20 ลิตร 1 ถัง รับฟรีน้ำแร่ TPI 1.5 ลิตร 8 ขวด ต่อที่ 2 สะสมยอดซื้อครบ 100 ลิตร แลกรับฟรีชุดถังพ่นปุ๋ย 1 ชุด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น สอบถามรายละเอียด โทรศัพท์ 026786888 ด่วนของมีจำนวนจำกัด
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะชมวิทยาสวยๆเมื่อกี้ในช่วงของวิสิตนะครับเป็น ห้องพัก The Luxury ที่โรงแรมแกลเลอเรีย 10 Hotel ที่แบงคอกคือแบงคอกสุขุมวิท 10 นี่เองนะฮะครับก็ต้องบอกเลยว่าห้องนั้นไม่ใหญ่นักแต่การตกแต่งต้องบอกเลยว่า น่ารักนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าในมุมมองของวิศวกรกับมุมมองของมัณฑนากรนั้นเนี่ยท่านคิดอย่างไรเมื่อชม VTR แล้วก็ยังจะได้เป็นข้อคิดให้คุณผู้ชมด้วยละครับผมขอไปที่อาจารย์สุมิตรก่อนแล้วกันอาจารย์ครับเชิญครับ
ครับ ครับสองอย่างที่ผมเห็นเด่นๆนะครับ
ฮะ ฮะ
ก็อย่างแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่ใช้สอย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ภายใน พื้นที่จำกัด
ถูกต้องครับ
นะครับจะเห็นว่าเรื่องของ สัดส่วนของการใช้งานเช่นในส่วนที่เป็น อย่างเช่นจอทีวีหรือมอนิเตอร์เนี่ย
ฮะ
นะเขาพยายามจะซ่อนอยู่ในผนังให้รู้สึกว่าไม่มี
ใช่ครับ
เฟอร์นิเจอร์หรืองาน built-in ส่วนเกินออกมานอกผนัง
อืม
นั่นคืออย่างหนึ่ง
ฮะ ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดในเรื่องของการคุมเรื่องของธีมงานดีไซน์เนี่ย
อืม
จะเห็นเรื่องของ pattern
ครับ
ที่ผนังเราจะเห็น
ฮะ
เรื่องของลวดลายที่ผนังทั้งในส่วนของห้องนอน
ครับ
นะครับห้องพักและในส่วนของห้องน้ำเนี่ยแต่ว่าจะมีเรื่องของ
อา
วิธีการเลือกใช้เนี่ยแตกต่างกัน
อืม ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ในลักษณะนั้น
อาจารย์สุพจน์ฮะในฐานะเป็นวิศวกรท่านมองยังไง
ครับอดีตที่มองอาจจะมองก็คือ เนื่องจากซอยนี้ที่มันแคบก็ทำให้ข้อจำกัด
ครับ อืม
ไอ้ด้านพื้นที่ที่เราต้องทำให้
ฮะ
ห้องมากนะครับ
ครับ
ระบบโครงสร้างผมคาดว่าเขาจะเป็น post tension flat slab นะครับ
ครับ
คือเป็นพื้นบางไม่มีคาน
อืม อืมอืม
งานระบบก็จะเดินได้สะดวก
ใช่ครับ
จะทำให้ได้ space ของชั้นต่างๆได้สูงขึ้นนะครับ
สูงขึ้น อา ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้ ได้พื้นที่ด้วยแล้วก็ได้ space ด้วย
ฮะ ครับ
ส่วนงานระบบพื้นฐานกับโรงแรมที่ไม่มากห้องก็จะไม่ซับซ้อนนักนะครับก็จะ
ใช่ครับครับ
อาศัยช่องชาร์ปอาศัยอะไรเป็นตัว ขึ้นของงานระบบท่อทั้งหลายนะครับ
อาใช่ครับใช่ครับ
แต่เราก็จะเห็นว่าระบบแอร์ปรับอากาศก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับจะเป็นแอร์เปลือยแล้วก็ธรรมดา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นระบบในการดูแลรักษาก็จะ
อืม อืม
ไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่สังเกตที่ห้องน้ำก็ถือว่ามีจุดเด่นนะครับ
ครับ ฮะ
ใช้กระจกใช้อะไรเป็นตัว เป็นตัวช่วยทำให้ห้องที่อาจจะไม่ใหญ่ก็ดูใหญ่กว้างขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ ใช่จากกระจกเงาที่ช่วยกันนะฮะ
ในทาง ครับผมที่เห็น ครับ ก็สังเกตว่า ในขณะเดียวกันที่ผม พูดถึงเนี่ยเวลาเราพูดถึงห้องน้ำ ถ้าสังเกตเนี่ยระบบระบายอากาศถ้าสังเกตนะฮะก็จะเห็น
ฮะ
มีทั้งในห้องน้ำนะครับแล้วก็ที่จะเมื่อเราทำกิจกรรมบางทีมีกลิ่นมีอะไรก็เขาจะวางระบบนี้ไว้ด้วย
ครับ ครับฮะ
ครับเดี๋ยวเราห้องน้ำเราต้องวางระบบนี้ไว้นะครับเพื่อ
อืม ครับ
ความสบายสบายของเรานะครับ
ครับ ครับครับโอเคครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับช่วงของคลินิกบ้านแสนรัก กับการตอบคำถามทุกคำถามที่คุณผู้ชมให้เกียรติกับรายการเราโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาด้วยก็จะเป็นการดีเพราะเราจะได้เห็นรูปด้วยและเห็นคำถามที่ของท่านด้วยนะฮะจะได้คำตอบที่ใกล้ชิดความเป็นจริงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวพักสักครู่เลยครับ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
หลุบพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงคลินิกบ้านแสนรักกับคำถามคำตอบที่คุณผู้ชมได้ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับไม่ให้เสียเวลาแล้วครับผมขอเข้าช่วงถามตอบเลยนะครับคำถามแรกมาจากคุณจิราพรจากกรุงเทพเองนะฮะคำถามจากคุณจิราพรถามมาว่า ต้องการสร้างสระน้ำตื้นๆเนี่ยรอบบ้าน และทำทางเข้าเป็นสะพานไม้จะเหมาะสมหรือไม่คะอาจารย์สุพจน์ฮะช่วยหน่อย
ครับคำว่าเหมาะสมนี่เป็นความชอบนะครับชอบส่วนตัวเพราะบางคนก็อยาก
ฮะ ครับ
หรืออาจจะเป็นฮวง จุ้ยก็ได้ก็คืออยากได้น้ำรอบบ้านนะครับ
ครับ
คอนเซปต์อันนี้คงไม่ใช่สระว่ายน้ำนะครับเป็นสระน้ำที่หลายรอบหลายบ้านก็ทำนะครับเพื่อป้องกันพวก
ฮะ ครับ
แมลงนะครับ
ฮะ
แล้วก็ทำคล้ายๆสะพานโค้งข้ามสระไว้ไปนะครับ
อืมฮะฮะครับ
ก็ได้บรรยากาศที่ดีนะครับเป็นเรื่องการจัดสวนเหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบนี้
ครับครับครับ
ในทางปฏิบัติ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับแต่ประเด็นของการทำสระตื้นเนี่ยในพื้นที่ดินอ่อนเช่นกรุงเทพเนี่ยครับมันจะมีเรื่องการ ให้ตัวหรือการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันต้องระวังเรื่อง พอให้ตัวมันก็จะมีรอยร้าวพอรอยร้าวน้ำก็จะซึม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าโดยระบบแล้วก็คงจะต้องใช้ระบบกันซึมที่เป็น membrane นะครับ
อืมครับ
พอทำโครงสร้างแล้วก็มี membrane ปูทับแล้วก็ทำปูนทับอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
คือถ้าเกิดการแตกร้าวของคอนกรีตน้ำก็ยังไม่ซึมหนีตัวสำคัญตรงนี้นะครับที่ว่า
โอ้ สำคัญมากสำคัญมาก
พอน้ำซึมแล้วมันแก้ยากแล้วมันก็จะ
<coughs> อืม
ทำให้สระเนี่ยแห้งแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ
ครับครับครับโอเคนะฮะคุณจิราพรคงได้คำตอบแล้วนะครับต่อไปเป็นคำถามจากคุณอุไรพรนะฮะคุณอุไรพรจากกรุงเทพเองฮะถามมาว่าต้องการทำสวนสไตล์บาหลีนะ ข้างๆบ้านจะเลือกพันไม้ประเภทไหนและควรคำนึงถึงอะไรบ้างคะ อาจารย์สุวิทย์ฮะช่วยหน่อยวันธนกร
อ๋ออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นสไตล์บาหลีเนี่ย
<coughs> ครับ
อันหนึงเนี่ยคือบาหลีเองเนี่ยอยู่ในเขตภูมิประเทศนะครับก็คล้ายคลึงบ้านเราเพราะฉะนั้นตัวพันไม้เนี่ย
ฮะ ใช่ครับ อืม
ในบ้านเราก็มี
ครับ
นะครับตัวพันไม้ลักษณะ คล้ายคลึงกันก็จะเป็นตระกูลปาล์ม นะครับมีปาล์มนะครับแล้วก็มีกล้วย
ฮะ ฮะ
นะครับส่วนพืชคลุมดินประเภทหรือเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยบ้านพืชพันไม้ในบ้านเราเนี่ย
ฮะ
มากนะครับสามารถมาประยุกต์ใช้
ครับ
แต่ส่วนสำคัญจุดเด่นหลักๆของบ้านสวนสไตล์บาหลีเนี่ยก็จะมีเรื่องของรูปแบบของรูปปั้น
ครับ อืม ครับ
นะครับรูปปั้นหรืองานประติมากรรมเนี
อือฮึอือ่ฮึ
ยนะฮะที่เป็นจุดเด่นของเขา
ครับ
แล้วก็เรื่องของสระน้ำ
ฮะ
นะมีน้ำพุบ้างมีน้ำตกบ้างอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของสวนสไตล์บาหลีถ้าสมมุติว่า
ครับ อืม ฮะ
จะออกแบบหรือจะจัดสวนลักษณะสไตล์บาหลีควรจะเลือกองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ด้วยกันอย่างเหมาะสม
อืม อ๋อครับครับครับต่อไปเป็นคำถามจากคุณน้องนะฮะจากลพบุรีนี่เองนะคุณน้องถามมาว่า
ครับ
มีปัญหากับพื้นที่ล้ำไปข้างบ้าน และบ้านข้างๆถมดินใหม่ ทำให้ล้นมาชนกำแพงบ้าน จะทำอย่างไรดีคะอาจารย์สุพจน์ฮะช่วยหน่อย
คือการถมดิน <coughs> ในเรื่องล้ำเนี่ยผมยังไม่เข้าใจนักนะครับแต่ประเด็นที่ว่าเวลา
ครับ ฮะ
<coughs> เรามีบ้านติดกันแล้วก็
ครับ
มีรั้วแล้วบ้านเรา
อืม
เข้าบ้านข้างๆถมสูงกว่าเนี่ย
ฮะ
มันก็จะมา ดันนะครับเพราะดินที่ถมขึ้นสูงจะมีแรงดันด้านข้างมาดันกำแพงหรือรั้วเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
บางทีถึงกับรั้วเอ็นเอียงอย่างนี้ครับ
อืม
คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันต้องคุยกับเพื่อนบ้านนะครับทั้งที่
ใช่ครับ
เราจะล้ำเขาทั้งที่เขาทำถมเพราะว่ารั้วโดยพื้นฐานที่ออกแบบเนี่ยก็จะไม่ให้ได้รับแรงด้านข้างแต่ถ้าถมสูงขึ้นมาสมมติ80
ครับ
เซนเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับดินสูงกว่าเนี่ยกำแพงทั่วไปก็จะรับไม่ได้มันก็จะดันให้เอียงใน
อืม อ๋อ
ระยะยาวมันก็จะหักลงมาได้นะครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องคุยกันนะเพราะว่า
ฮะฮะ
ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านต้องทำกำแพงกันดิน
อ๋อ
ไว้ของเขาเราคงไปทำให้เขาไม่ได้เพราะอยู่ในที่ของเขานะครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อนบ้านถ้าล้ำหรืออันนี้คงต้องปรึกษากันนะครับว่าเพราะมัน จะทำให้ พอติดกันอ่ะมันจะทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ
ฮะฮะ ครับวันนี้รายการบ้านแสนรักก็คงจะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านฮะทั้งอาจารย์สุมิตรงามบุรงค์แล้วก็รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินแหละครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะรายการบ้านแสนรักก็คงจะต้องขอขอบพระคุณผู้อุปถัมภ์รายการด้วยนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักผมพร้อมกับอาจารย์สุมิตรงามบุรงค์แล้วก็รองศาสตราจารย์ สุพจน์ศรีนินคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ